วันพฤหัสสัปดาห์ที่หกหลังปาสกา เมล็ดข้าว ครั้งหนึ่งพระเยซูเจ้าเล่านิทานเปรียบเทียบว่า ชาวนาคนหนึ่งออกไปหว่านข้าวบางเมล็ด ตกบนทางเดินนกมาจิกกินหมดบางเมล็ดตกบนหินจึงเหี่ยวแห้งเพราะขาดราก บางเมล็ดตกบนกอหนามหนามปกคลุมจนตายแต่บางเมล็ดตกบนเนื้อดินดีจึงบังเกิดผลร้อยเท่า หกสิบเท่าและสามสิบเท่า สิ่งที่พระองค์เล่า ก็เกิดขึ้น ในทุกสมัย คือมีคนตอบรับและมีคนปฏิเสธ ในสมัยของนักบุญเปาโลท่านทุ่มเทเต็มที่เพื่อ ประกาศพระวรสารโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อมีคนคัดค้านหรือไม่ยอมรับคำสั่งสอนของท่าน ท่านก็ไม่หมดกำลังใจแต่ไปประกาศที่อื่นเรื่อยไป เมื่อชาวยิวต่อต้านและดูหมิ่นพระเจ้าเปาโลก็ปัดฝุ่นจากเสื้อผ้าเป็นการโต้ตอบจากหนังสือกิจการบทที่สิบแปดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบแปดท่านกล่าวว่าถ้าท่านไม่รอดพ้น ก็เป็นเรื่องของท่านข้าพเจ้าจะไปหาคนต่างศาสนา สรุปมีหน้าที่ประกาศว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าถ้าคนตอบรับพระองค์ก็เอาตัวรอด แต่ถ้าคนปฏิเสธพระองค์ก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราอีกต่อไปอีกต่อไป พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์